พระเยซูเจ้าไล่พ่อค้าวัว แกะ นกพิราบ และคนแลกเงิน ในประเทศยิวสมัยพระเยซูเจ้า มีโรงธรรมในทุกหมู่บ้าน แต่มีวิหารเดียว คือที่กรุงเยรูซาเล็ม โรงธรรมหรือสถานที่ชาวบ้านมาสวด และฟัง พระวาจาของพระเจ้าทุกอาทิตย์ ส่วนวิหาร เป็นที่ชาวยิว ถวายเครื่องบูชา คือเนื้อวัว เนื้อแกะ นกพิราบ เพื่อชดเชยบาป บริเวณวิหารมี4ส่วน ส่วนที่หนึ่ง คือด้านในพระวิหาร เป็นที่มหาปุโรหิตเข้าไปได้คนเดียว มีการถวายเครื่องเผาบูชา และแบ่งส่วนที่เหลือกับประชาชน แต่ส่วนนอกนั้น เป็นตลาดที่ซื้อขายสัตว์และมีการแลกเงิน และพระเยซูเจ้าไล่พ่อค้าและอธิบายว่าพระวิหารของพระเจ้า เป็นที่ภาวนาไม่ใช่ตลาด จากนั้นพระองค์อธิบายว่า พระองค์ จะเป็นวิหารใหม่ซึ่งสร้างขึ้นมาใน3 วัน ซึ่ง หมายถึงพระกายของพระองค์กลับคืนชีพหลังความตาย ดังนั้นวิหารแท้จริงของเรา คือพระเยซูเจ้าและพระองค์ยังเน้นว่า เราทุกคนเป็นวิหารของพระองค์